สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ทางช่องสายฝนเฮงๆนะครับผมพี่น้องครับช่องที่มีแต่ความเฮงนะครับกับความปังนะครับผมครับมื้อนี้ก็ เอามาตาม เจ๊นางนะครับผมสูตรโบราณนะครับไม่เคยออก YouTube นะครับผมออกแต่ Facebook นะครับผมครับ Facebook นี่เข้ามาประจำนะครับสำหรับจงเจ๊นางนะครับผมสำหรับ รัฐบาลไทยนะครับผมมื้อนี้เฮาสิได้มาตามต่อเจ๊นางนะครับผมเป็นรัฐบาลไทยงวดประจำวันที่ หนึ่งนะครับผมกันยายนนะครับผมเดี๋ยวเราเข้าไปตามเจ๊นางกันได้เลยนะครับผม ตอนนี้เจ๊นางก็กำลังคำนวณนะครับเป็นเป็นสูตรโบราณนะครับผมสูตรโบราณของเจ๊นางใส่มาเป็น หลายปีแล้วพี่น้องครับผม
ปีไม่เคยหลุด
ทั้งปีไม่เคยหลุดส่วนมากเข่านะพี่น้องเนาะหลุดกับหลุดแค่งวดสองงวดนะครับผมสำหรับของเจ๊นางนะครับผม ครับเมื่อนี้เราก็คำนวณ ดึงออกมาให้แล้วนะพี่น้องเนาะ ครับผมดึงออกมาให้แล้ว งวดก้อนนี่หลุดครับงวด งวดเมื่อหันหลุดนะครับงวดก้อนนี่เข่านะครับผมเจ๊นางเข่าติดต่อกันสองสามงวดนะครับแล้วก็มาหลุดงวดหนึ่งนะครับผมวันนี้ก็มาตามต่อเลยนะครับผม สำหรับสูตรเจ๊นางนะครับผม กำลังคำนวณอยู่
เอาล่ะ
นะครับผม เจ๊ได้ตัวดีแล้ววะเจ๊
นี่ล่ะ
สำหรับ
เข่งเข่ง
เข่งๆเลยบ่เจ๊ เข่งๆเอาเข่งๆเลยพี่น้องสำหรับเจ๊นางนะครับมื้อนี้ครับผมงวดประจำวันที่หนึ่งกันยายนนะครับผมหนึ่งกันยายนนี้ ร่ำรวยโชคหมานกันสุขคนนะครับพี่น้องครับเจ๊นางคำนวณออกมาแล้วต่องวดนะครับผม ครับผู้ใด ได้ไปเบิ่งทาง Facebook นะครับผมผู้ใดติดตามทาง Facebook สายฝนเฮงๆสายฝนแฟนเพจฟ้าใสพารวยฟ้าใสแฟนเพจนะครับผมสิเห็นเจนาง แล้วก็ไปตามสถิติเบื้องได้นะครับผมตามสถิติเบื้องได้จากช่องนะครับผม เมื่อนี้เจนาง ก็คำนวณมาให้แล้วครับผมสำหรับ รัฐบาล ก่อนอื่นแล้วก็ สวัสดีเจนางดูเป็นทางการก่อนนะครับ
สวัสดีค่ะสวัสดี
สวัสดีครับผม สวัสดีเจนางเป็นทางการนะครับผมครับมื้อนี้มาตามต่อเจนางนะครับผมรัฐบาลไทยนะครับผมงวดก้อนนี่หลุดบ่เจ
รถกลับหัว
หลุดกลับหัวโอ้ยเสียดายเนาะเก้าหกเอ้ยเก้าห้าเนาะเก้าหัวแต่ว่าได้กลับอ่าหัวให้เนาะเสียดายเสียดายเสียดายหลุดก็หลุด
แม่น เลขสามตัวก็
สามตัวก็เฉียดชิวติ
ก็กลับหัวถ้าแม่นถ้ามันบ่กลับหัวก็ได้สามตัว
คันบ่กลับหัวก็ได้สามตัวอีกป๊าดที่ตัวพี่น้องงวดก่อนนั่นหลุดบ่แม่นว่าหลุดแบบ
แม่น แปดแปดเก้าห้าบ่
อืม ครับ
แต่มันออกไอ้
ครับเจ๊ใส่
แปดหกห้า
เบิ่งสถิติเก่ากันนะเจ๊ ครับงวดก่อนนี่หลุดแบบน่าเสียดายมากนะครับผม หลุดแบบน่าเสียดายมากเพราะว่าเจ๊นางเราให้
แม่นบ่สิบหกสิงหาเนาะ
ครับสิบหกสิงหาเก้า เก้าหานะพี่น้อง
ตัวนี้บ่
เอาโชว์เลยเจ๊
แม่นบ่
นั่นแหละครับผม
แต่ว่าอันตัวอันที่ว่าสามตัวน่ะบ่ได้เอาเอาออกมา
นี่นะครับผมของของเจนางงวดก่อนนะพี่น้องเนาะเก้าหากันกลับหัวแม่นถือนะครับผมแล้วก็สองเก้าห้าพี่น้อง สองเก้าห้าแล้วก็ห้าศูนย์เก้านะครับ
แต่ว่าซื้อส่วนตัวคือแปดแปดเก้าห้า
ครับผมอันนี้คือสถิติเก่าเลยพี่น้องเด้องวดก่อนนะยอมรับว่าหลุดนะครับผมเพราะว่าได้กลับหัวเนาะครับสำหรับมื้อนี้เจนางก็ได้มาแล้วนะครับผม ได้มาแล้วมื้อนี้เจมื้อมื้อมื้อนี้ ของวันที่หนึ่งกันยาคมรัฐบาลไทยเจได้ตัวได้มาเจสำหรับ
อ่ารูดวิ่งไปที่สองกับเก้าแล้วก็รองห้า
สำหรับผู้ใดมักวิ่งเนาะเจเนาะ
ที่จริงก็เด่นเด่นพ่อๆกันอาจสิกอดข้อกันมากเลยสามตัว
ตัวใดเนี่ยเจ
สองเก้าห้า
สอง เก้าห้า
แม่นรูดวิ่ง
รูดวิ่งบ่เจ
แม่น
สำหรับสองเก้าห้านี่อาจจะกอดข้อกันมากว่าติ
แม่น
ครับเด่นเด่นนี่ตัวใดเจ
เด่นเก้า
เด่นเก้าเนาะ
เด่นเก้าเด่นสอง
เด่นเก้า
รองห้า
เด่นเก้าเด่นสองร่องหาสำหรับผู้ใดมักเมื่อยนะพี่น้องเนาะมักเมื่อยมักแลนมักเมื่อยเนี่ยแลนเรากับเมื่อยนะครับผมสองกับเก้านะครับผมแล้วก็ร่องหานะครับผม
แต่ส่วนตัวมักทั้งสามตัวเลย
เอาเจมักสามตัวเลยดิ
อ่ารูดวิ่ง แม่น
มันสิบ่กอดข้อกันมาเบิดซะบ่คันวางซั่น
เลขวิ่งอ่ะมักทั้งสามตัวพอมันเด่นทั้งสามตัวเลย
ครับผม
ซื้ออะไรก็ได้ขอให้มีเก้าติดแล้วก็สองติด
ซื้อ ซื้ออะไรขอให้มีเก้าว่าซั่นเจนางว่า เจ ตัวใดจับคู่ไปดิ
จับคู่มากที่สุดก็คือสองแปด แล้วก็ห้าแปด
สองแปดกับห้าแปด
แล้วก็ล่องเก้าห้า
ลองเก้าห้า
เก้าแปด
เก้าแปดนะครับผม
ล่องสองตัว
ครับลองสองตัวนะครับผม ครับ ทั้งทั้งเบิดมีจักชุดเจสำสำหรับรัฐบาลไทยเรา
เอ่อ หกเจ็ดเจ็ดชุด
มีอยู่เจ็ดชุดนะครับผม มีตัวใดในเจที่ว่ายังไม่ได้อ่านไปบ้าง
เลขสามตัวเลขสามตัวที่ว่าท่านได้
สามตัว สำหรับสามตัวนี่เจก็จับมาให้คือเก่าติ
จับให้นะคือเก้าสามหาง
ครับ สามหาง
คือห้าสองแปด
ห้าสองแปด
อ่าห้าแปดเก้า
กับห้าแปดเก้าเนาะ
สองเก้าห้า
สองเก้าห้าสามชุดนะเจเนาะ
สามชุด
ครับ ครับสำหรับสูตรของเจนางงวดก้อนเนี่ย เสียดายคักเนาะ วันนี้เอาคักๆเลยละเอียดเด้อ ครับผม
ขอให้แตกสามตัว
ขอให้แตกสามตัว
แต่ในสูตรน่ะคือเก้าหาเด้อ
เก้าห้า
ห้าแปดนี่ก็มักส่วนตัวกับสองแปดน่ะมักส่วนตัว
ครับผม
แต่ในสูตรน่ะมันเด่นเก้าหา
อ๋อเด่นเก้าห้าไปเสีย
อืม
ครับใส่เจขอเบิ่งจักรอบกัน ครับผมอันนี้ก็คือสูตรสูตรเจ๊นางนะครับผม สูตรเจ๊นางนะครับผม วันที่หนึ่งวะเจ๊
ที่หนึ่งกันยา
วันที่หนึ่งกันยายนนะครับผมสูตรเจ๊นางวันที่หนึ่งกันยายนอันนี้ก็คือเสนอเป็นแค่แนวทางแค่นั้นนะครับผมบอสนับสนุนให้เล่นการพนันด้วยพี่น้องเนาะครับผมสำหรับสูตรเจ๊นางนะครับผม อ่าเจ๊สูตรนี้ได้มาจังไดเจ๊ ถามเนี่ย
เอ่อ สูตรโบราณอีหลีเขาเจ้าผู้ใหญ่ใจดีเอามาให้แบบเพิ่นเอ่อเอามาแบบ เฮ็ดเต็มสูตรมาให้เรียบร้อยเลย
เพิ่นเฮ็ดเต็มสูตรมาให้เรียบร้อย
แม่น
ได้เบิดปีเลยบ่เจ๊สูตรนี่
เบิ่งได้เบิดปี
เบิ่งได้เบิดปีแต่ว่าก็เข้าเรื่อยๆเนาะ
เข้าเรื่อยๆ
เฮ็ดมานี่
เข้าหลายก็หลุดเด้
เข้าหลายก็หลุดเนาะ
ถ้าถ้าเราจับได้มันก็สิเข้าทุกงวดอยู่
อืมเข้าหลายก็หลุดคันจับได้นี่ก็เข้าเกือบทุกงวด
แม่น
นะครับผมอันที่หลุดนี่ก็คือว่ามันมีในตารางอยู่แม่นบ่เจ๊
มีอยู่ในตารางอยู่แล้ว
แต่ว่าเฮา
เราดึงออกมาให้เบิ่ง
ดึงออกมาบ่ถูกตัว
แม่น
นะแต่ว่าส่วนมากก็สิเข้าหลายกว่าหลุดว่าติ
แม่น
ครับผม เอางวดนี้มีตัวใดแน่ก็เจวันที่หนึ่งกันยายนอีกสักรอบหนึ่งหนึ่งกันยายนนะครับสำสำหรับรัฐบาลไทยนะครับผม
เอ่อ รูดวิ่งไปที่สองกับเก้ารองห้า
สองกับเก้าร่องหานะครับผมเด่นสองเด่นเก้าแล้วก็รองห้านะครับผมสำหรับสองตัว
สองตัวก็สิมีสองแปด
ครับผม
สองเก้า
ครับ
ห้าเก้า
ครับผม
เก้าแปด
ครับผม
เก้าศูนย์
ครับ
ห้าแปด
ครับ
ห้าสอง
ครับผม ครับอันนี้คือชุดสองตัวเนาะ
ชุดสองตัว
ชุดสองตัวครับสำหรับ
อ่าชุดสามตัวก็สิมีห้าสองแปด
ห้าสองแปด
ห้าแปดเก้า
ห้าแปดเก้า
แล้วก็สองเก้าห้า
ครับสองเก้าห้าเจ๊กลับหัวบ่งวดนี่
บ่แน่บ่แน่
บ่แน่คันอ่า เอฟ ซี มักอยากกลับหัว
ก็กลับได้
กะกลับได้เนาะครับผมสำหรับของเจนางเอาเจขอเบิ่งเลยครับผม ครับนี่คือสูตรของเจ๊นางนะครับเป็นสูตรโบราณนะครับผมสำหรับหนึ่งกันยายนนะครับผมเอาสุขหมานสุขุสุขคนครับพี่น้องครับผม สำหรับสูตรเจ๊นางนะครับผม ครับผมอันนี้ก็คือสูตรของเจ๊นางนะครับผมเจ๊นางนะครับผม ครับผมเจ๊นางก็เข้ามา ดูเป็นตะนายนะครับผมสำหรับ รัฐบาลไทยของเจ๊นางนะครับหนึ่งกันยานะครับผมเจ๊นางให้มาแล้วนะครับผมครับผู้ใดมักแลนมักเมยกับสองกับเก้านะครับเด่นเด่นแล้วก็หานะครับผมสำหรับตัวจับก็สองแปดเก้าห้าห้าแปดสองเก้าแล้วก็แปดเก้า ห้าสองเก้าศูนย์นะครับผมสามตัวก็ห้าสองแปดแล้วก็สองเก้าห้า อีกชุดหนึ่งก็คือห้าแปดเก้านะพี่น้องเอาพี่น้องครับผมมื้อนี้ก็ขอฝากเจนางไว้จากคนหนึ่งนะครับผมสำหรับแนวทางรัฐบาลไทยนะครับผมทางช่องสายฝนเฮงๆนะครับผมสำหรับมื้อนี้ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดให้กำลังใจนะครับผมสำหรับสายฝนเฮงๆในวันนี้นะครับผมมื้อนี้ก็ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกผู้ทุกคนที่ให้การรับชมนะครับผมสวัสดีครับ